เคยสังเกตไหมครับว่าในตู้แช่เกือบทุกที่บนโลกเลย ถ้ามี CocaCola วางอยู่เนี่ย
อือฮึ
ข้างๆกันก็มักจะมี Fanta อยู่ด้วยเสมอ เหมือนเป็นคู่หูที่แบบแยกกันไม่ออกเลย
ใช่ค่ะ เป็นภาพที่คุ้นตามาก
แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมแบรนด์น้ำดำระดับตำนาน ถึงก็มีแบรนด์น้ำส้มอยู่เคียงข้างตลอดเวลา เรื่องราวเบื้องหลังนี่มันซับซ้อนแล้วก็น่าทึ่งกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับ
คือมันไม่ได้มาจากการวางแผนการตลาดสวยๆ ในห้องประชุมเลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เลยครับ แต่มันเกิดจากสถานการณ์ที่มันบีบคั้นมาก ในสนามรบของสงครามโลกครั้งที่สอง
ใช่ค่ะ เรื่องนี้เป็นกรณีศึกษาชั้นเยี่ยมเลย ที่บอกเราว่านวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด บางครั้งไม่ได้เกิดจากความเหลือเฟือ แต่เกิดจากสภาวะที่แบบไม่มีทางเลือกเลยต่างหาก
อืม
เรื่องราวของ Fanta เนี่ยไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์ของน้ำอัดลมนะคะ แต่มันคือบันทึกการตัดสินใจทางธุรกิจภายใต้แรงกดดันมหาศาล ที่เดิมพันด้วยความอยู่รอดของคนนับพันชีวิตเลย
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเจาะลึกเอกสารและข้อมูลที่เรามีเพื่อคลี่ปมประวัติศาสตร์ของ Fanta กัน ว่าเครื่องดื่มสีส้มสดใสขวดนี้ ถือกำเนิดขึ้นจากซากปรักหักพังของสงครามในเยอรมนีได้ยังไง แล้วมันเดินทางมาเป็นแบรนด์ระดับโลกที่เรารู้จักกันในวันนี้ได้ยังไง
น่าสนใจมากค่ะ
เอาละครับ เพื่อเห็นภาพชัดเจน เราต้องย้อนเวลากลับไปที่เยอรมนีช่วงปี 1940
ค่ะ บรรยากาศตอนนั้นคือสงครามโลกครั้งที่สองกำลังคุกรุ่นเลย
ใช่ครับ แล้วสิ่งที่น่าสนใจคือ แม้ว่า CocaCola จะเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นอเมริกันมาก ๆ แต่ธุรกิจในเยอรมนีกลับรุ่งเรืองมากนะครับ ก่อนสงครามจะปะทุเต็มที่เนี่ย คนเยอรมันดื่มโค้กกันเป็นล้านๆลังต่อปีเลย
ซึ่งก็นับว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างย้อนแย้งในตัวเองเหมือนกันนะคะ ที่ผลิตภัณฑ์ซึ่งเป็นตัวแทนของวัฒนธรรมทุนนิยมอเมริกัน สามารถเติบโตได้ดีภายใต้การปกครองของระบอบนาซี
อืม
แต่ทั้งหมดนี้ก็อยู่ภายใต้การบริหารของคนคนหนึ่งที่ชื่อแม็กซ์ไคท์เขาเป็นชาวเยอรมันที่ได้รับความไว้วางใจให้ดูแลกิจการทั้งหมดของ CocaCola ในเยอรมนีค่ะ
แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญก็มาถึง เมื่อสหรัฐอเมริกาเข้าร่วมสงครามอย่างเป็นทางการ แล้วก็ประกาศเป็นศัตรูกับเยอรมนี
ค่ะ
สิ่งที่ตามมาทันทีคือการตัดความสัมพันธ์ทางการค้า การคว่ำบาตรแล้วก็สั่งแบนการส่งออกทุกอย่างไปเยอรมนีเลย แน่นอนว่าหนึ่งในนั้นคือวัตถุดิบที่สำคัญที่สุดในการผลิตโค้ก
นั่นก็คือหัวเชื้อลับ หรือที่รู้จักกันในชื่อ 7X Formula ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ
ซึ่งเป็นสูตรลับที่บริษัทแม่ในแอตแลนตาผูกขาดการผลิตแต่เพียงผู้เดียว พอการขนส่งหยุดชะงัก มันก็หมายความว่าโรงงานของ Max Kite ในเยอรมนีผลิตโค้กได้อีกเลยแม้แต่หยดเดียว
สถานการณ์ตอนนั้นเรียกได้ว่าวิกฤตของจริงเลยนะครับ โรงงานขนาดใหญ่ เครื่องจักรราคาแพง พนักงานอีกหลายพันคน ทุกอย่างกำลังจะหยุด
อืม
ถ้าเป็นผู้บริหารคนอื่นอาจจะยอมแพ้ไปแล้ว ปิดโรงงานแล้วก็บอกว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยจากสงคราม แต่ไม่ใช่สำหรับแม็กซ์ไค
โจทย์ของไคส์ในตอนนั้นมันซับซ้อนกว่าแค่เรื่องธุรกิจนะคะ เขาไม่ได้แค่ต้องรักษาโรงงานของบริษัทอเมริกันเอาไว้ แต่เขากำลังต่อสู้เพื่อรักษาอาชีพปากท้องของพนักงานชาวเยอรมันของเขาเอง
ครับ ในสภาวะสงครามที่ทุกคนก็ลำบากอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ การตกงานนี่คือหายนะของครอบครัวเลยทีเดียว แรงกดดันมันมหาศาลมาก ทั้งจากฝั่งบริษัทแม่ที่ขาดการติดต่อไปแล้ว แล้วก็จากรัฐบาลนาซีเองที่จับตามองธุรกิจที่มีรากมาจากประเทศศัตรู
เมื่อหลังชนฝาแบบไม่มีทางถอย แม็กซ์ไคส์ก็ตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เขาเรียกทีมงานมาแล้วบอกให้ลืมโค้กไปก่อน
ค่ะ
แล้วออกไปหาอะไรก็ได้ที่พอจะหาได้ในเยอรมนีตอนนั้น เพื่อเอามาสร้างเป็นเครื่องดื่มตัวใหม่ให้โรงงานเดินหน้าต่อไปได้คำว่าอะไรก็ได้นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเลย
คำว่าอะไรก็ได้ในบริบทของเศรษฐกิจสงครามมันแทบจะไม่เหลืออะไรให้เลือกเลยนะคะ ทรัพยากรทุกอย่างถูกควบคุมโดยรัฐเพื่อป้อนให้กองทัพ
อืม จริงด้วย
อาหารดีๆ ก็ถูกปันส่วนอย่างเข้มงวด การจะหาวัตถุดิบมาผลิตสินค้าฟุ่มเฟือยอย่างน้ำอัดลมนี่ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ
และนี่คือตรงที่เรื่องราวมันน่าทึ่งจนแทบไม่น่าเชื่อครับ เพราะสิ่งที่ทีมงานของไคท์หามาได้ มันคือของเหลือทิ้งจากอุตสาหกรรมอื่นจริง
ของเหลือทิ้งเลยเหรอคะ
ๆ ใช่ครับ ไม่ใช่ส่วนผสมที่น่ากินเลยสักนิด อย่างแรกคือกากแอปเปิลครับ คือไฟเบอร์ที่เหลือจากการคั้นน้ำไปทำไซเดอร์
โห ปกติของพวกนี้น่าจะถูกนำไปทำเป็นปุ๋ยหมักหรืออาหารสัตว์ใช่ไหมคะ ไม่น่าจะมีใครคิดเอากลับมาทำเครื่องดื่มให้คนกิน
ใช่เลยครับ แต่นี่ยังไม่พีคที่สุด อย่างที่สองที่หามาได้คือเวย์หรือหางนม
หางนม
ครับ มันคือน้ำใส ๆ สีเหลือง ๆ ที่แยกตัวออกมาตอนที่นำนมไปทำชีส ซึ่งก็เป็นผลพลอยได้ที่โรงงานชีสส่วนใหญ่เททิ้ง
โอ้โห
และเพื่อให้มีรสหวาน ในเมื่อน้ำตาลทรายขาดแคลน พวกเขาก็ต้องหันไปใช้น้ำตาลบีทซึ่งมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์และก็แตกต่างจากน้ำตาลทรายทั่วไป
เดี๋ยวนะคะ ขอทวนส่วนผสมอีกที มีกากแอปเปิลหางนม แล้วก็น้ำตาลบีท
ใช่ครับ
นี่มันคือการนำของที่คนอื่นไม่ต้องการแล้วมารวมกันอย่างแท้จริงเลยนะคะ มันแสดงให้เห็นถึงภาวะสิ้นหวัง แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นความสร้างสรรค์ที่ถูกบีบออกมาภายใต้ข้อจำกัดที่โหดร้ายที่สุดเลย
แน่นอนครับว่า พอเอามารวมกันแล้วหน้าตาของมันไม่ได้เหมือน Fanta ที่เราเห็นทุกวันนี้เลย
นึกภาพไม่ออกเลยค่ะ
จากข้อมูลในเอกสารระบุว่า Fanta ยุคแรก มีสีออกเหลืองๆขุ่นๆ คล้ายๆน้ำ apple cider ที่ยังไม่กรอง ส่วนรสชาติก็ไม่ได้มีรสส้มเลยแม้แต่น้อย
อ้าวแล้วรสชาติเป็นยังไงคะ
จะออกไปทางเปรี้ยวซ่าคล้ายๆไซเดอร์ผลไม้รวมครับ แต่ถึงอย่างนั้นนะ มันกลับประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลายในเยอรมนีเลย
ความสำเร็จนี้น่าสนใจมากค่ะ Fanta รุ่นแรกเนี่ย ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อตอบสนองรสนิยมหรือความต้องการของผู้บริโภคเลย
ครับ ไม่มีวิจัยตลาดไม่มีอะไรเลย
ใช่ค่ะ แต่มันถูกสร้างขึ้นจากข้อจำกัดของสิ่งที่มีอยู่ล้วนๆ ความสำเร็จของมันจึงไม่ได้มาจากรสชาติที่อร่อยเลิศเลอ แต่มาจากการที่มันตอบสนองความต้องการพื้นฐานที่สุดในยามสงครามนั่นเอง
ก็คือการมีเครื่องดื่มหวานหวานเย็นเย็นๆ ช่วยดับกระหาย
ใช่ค่ะ ให้ความรู้สึกสดชื่นได้บ้าง ท่ามกลางความทุกข์ยากรอบตัว
แถมยังมีประโยชน์ใช้สอยอย่างอื่นด้วยนะครับ ในยุคนั้นน้ำตาลเป็นของหายากมาก แม่บ้านชาวเยอรมันหลายคนถึงกับซื้อ Fanta ไปใช้เป็นสารให้ความหวานในการทำซุปหรือสตูแทนน้ำตาลเลย
นั่นยิ่งตอกย้ำแนวคิดเรื่องการปรับตัวใช้ทรัพยากรเลยนะคะ จากเครื่องดื่มเพื่อความสดชื่น กลายเป็นวัตถุดิบในครัว แสดงให้เห็นว่าผู้คนในยุคนั้นต้องดิ้นรนกันขนาดไหน
เอาล่ะครับ พอได้สูตรเครื่องดื่มสุดประหลาดนี้มาแล้ว โจทย์ต่อไปที่ท้าทายไม่แพ้กันก็คือ จะเรียกมันว่าอะไรดี
จะตั้งชื่อว่าน้ำกากแอปเปิลผสมหางนมก็คงไม่มีใครซื้อแน่ๆ
ใช่ครับ แม็กซ์ไคลก็เลยเรียกประชุมทีมงานฝ่ายขายของเขาอีกครั้ง
การตั้งชื่อนี่สำคัญมากนะคะ โดยเฉพาะกับผลิตภัณฑ์ที่เกิดใหม่ในสถานการณ์แบบนี้ ชื่อที่ดีสามารถสร้างความแตกต่างได้เลย
ใช่ครับ ในที่ประชุมนั้นเองไคได้บอกกับทีมงานของเขาว่า use your imagination หรือในภาษาเยอรมันก็คือ fantasy
Fantasy
ใช่ครับ เขาบอกให้ทุกคนใช้จินตนาการให้เต็มที่ เพื่อคิดชื่อเครื่องดื่มตัวใหม่นี้ขึ้นมา
เป็นการบรีฟที่เปิดกว้างแล้วก็กระตุ้นความคิดสร้างสรรค์มากนะคะ คือโยนโจทย์ไปเลยว่าให้ใช้จินตนาการไม่ได้ตีกรอบอะไรเลย
และเรื่องมันก็เกิดขึ้นเร็วมากครับ ในเอกสารเล่าว่าทันทีที่แม็กซ์ไคพูดคำว่าแฟนตาซีจบ พนักงานขายคนหนึ่งที่ชื่อโจคริปก็โพร่งขึ้นมาทันทีว่า Fanta
โอ้โห ทันทีเลยเหรอคะ
ทันทีเลยครับ เหมือนกับว่าเขาได้แรงบันดาลใจจากคำนั้น แล้วก็ตัดให้มันสั้นลงเหลือแค่สองพยางค์ที่ติดหู
แล้วชื่อนั้นก็ผ่านเลยเหรอคะ ไม่มีการถกเถียงหรือเสนอชื่ออื่นเลย
ใช่ครับ ทุกคนในที่ประชุมชอบชื่อนี้ทันที มันเหมือนเป็นการค้นพบที่ลงตัวอย่างสมบูรณ์แบบ เพราะคำว่า Fanta มันฟังดูสนุกสนาน ร่าเริง จำง่าย
และที่สำคัญที่สุดคือมันให้ความรู้สึกที่ตรงกันข้ามกับความเป็นจริงอันโหดร้ายของสงครามอย่างสิ้นเชิง
ใช่เลยครับ ชื่อนี้เลยกลายเป็นสัญลักษณ์ของการหลีกหนีจากความจริงไปชั่วคราว และมันก็ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วมาก
นี่คือพลังของการตลาดเชิงจิตวิทยาที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญแต่ทรงพลังอย่างยิ่งเลยค่ะ ในขณะที่ชีวิตประจำวันของผู้คนเต็มไปด้วยเสียงไซเรนเตือนภัย การปันส่วนอาหาร ชื่อ Fanta กลับมอบความรู้สึกเชิงบวก
อืม
มันไม่ใช่แค่ชื่อเครื่องดื่ม แต่มันคือการมอบจินตนาการและความฝันเล็กๆ น้อยๆ ให้กับผู้คนในรูปแบบที่จับต้องได้ ในยามที่พวกเขาต้องการมันมากที่สุด
Fanta ขายดีเป็นเทน้ำเททาในเยอรมนีตลอดช่วงสงครามเลยครับ ว่ากันว่าขายได้ถึง 3 ล้านลังในปี 1943 ซึ่งช่วยให้โรงงานของแม็กซ์ไคอยู่รอด และก็สามารถจ่ายเงินเดือนพนักงานต่อไปได้ครับ
จนกระทั่งสงครามโลกครั้งที่2สิ้นสุดลงในปี 1945
ใช่ครับ และนั่นก็นำมาสู่ช่วงเวลาแห่งความไม่แน่นอนอีกครั้งหนึ่ง เมื่อบริษัทแม่ CocaCola ที่อเมริกาสามารถกลับเข้ามาในเยอรมนีได้
อ๋อ
พวกเขาก็ส่งทีมผู้บริหารเข้ามาตรวจสอบทรัพย์สิน ซึ่งแน่นอนว่าพวกเขาก็คงเตรียมใจมาเจอโรงงานที่กลายเป็นซากปรักหักพังไปแล้ว
แต่ภาพที่เจอคือตรงกันข้ามเลย
ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงครับ พวกเขาต้องตกตะลึงเมื่อพบว่าแม็กซ์ไคท์ไม่เพียงแต่รักษากิจการและพนักงานทั้งหมดไว้ได้ แต่เขายังสร้างแบรนด์ใหม่ที่ชื่อ Fanta ซึ่งทำกำไรมหาศาลรอไว้ให้บริษัทแม่กลับมารับช่วงต่ออีกด้วย
โห
มันคือการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสที่สมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่จะจินตนาการได้เลยครับ
พยายามนึกภาพสายตาของผู้บริหารชาวอเมริกันตอนนั้นเลยนะคะ พวกเขาคงจะทั้งทึ่งแล้วก็อาจจะสับสนด้วยซ้ำ คือคนที่พวกเขาขาดการติดต่อไปหลายปี ไม่เพียงแต่เอาตัวรอดแต่ยังสร้างธุรกิจใหม่ที่ทำกำไรขึ้นมาได้
ใช่ครับ
มันคงเป็นสถานการณ์ที่ซับซ้อนมากว่าแม็กซ์ไคท์คือฮีโร่ผู้พิทักษ์บริษัท หรือเป็นคนที่ถูกมองด้วยความหวาดระแวงกันแน่
เป็นประเด็นที่น่าคิดมากครับ แต่สุดท้ายผลงานก็เป็นเครื่องพิสูจน์ บริษัทแม่ยอมรับในความสามารถของเขา แต่เรื่องราวของ Fanta ในเยอรมนีก็ต้องหยุดลงชั่วคราว
อ้าว ทำไมล่ะคะ
เพราะเมื่อหัวเชื้อโค้กกลับมาส่งได้อีกครั้ง CocaCola ก็สั่งให้โรงงานกลับมาผลิตโค้กตามเดิม แล้วก็ยุติการผลิต Fanta ไป
ดูเหมือนว่าเรื่องราวของ Fanta จะจบลงนั้น กลายเป็นแค่ตำนานเครื่องดื่มเฉพาะกิจในยามสงครามไป
เกือบจะเป็นอย่างนั้นครับ แต่เรื่องราวของ Fanta มันน่าจดจำและมีศักยภาพเกินกว่าจะปล่อยให้หายไปเฉยๆ จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญจริง ๆ มาถึงในอีก 10 ปีต่อมา คือปี 1955
ค่ะ
เมื่อ CocaCola กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ใหม่เพื่อมาแข่งขันกับคู่แข่งอย่างเ e ปซี่ที่เริ่มออกเครื่องดื่มรสชาติอื่น ๆ นอกจากโคลา
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือตอนแรก Fanta ถูกสร้างขึ้นเพื่อความอยู่รอด แต่ตอนนี้บริษัทกำลังจะนำมันกลับมาใช้เป็นอาวุธทางการตลาดเพื่อการแข่งขันโดยเฉพาะ
ถูกต้องครับ แต่การกลับมาครั้งนี้ต้องยิ่งใหญ่และแตกต่างไปจากเดิม พวกเขาตัดสินใจนำแบรนด์ Fanta กลับมาปัดฝุ่นมาอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ได้เปิดตัวที่เยอรมนี
แล้วไปเปิดตัวที่ไหนคะ
เลือกที่จะไปเปิดตัวอย่างเป็นทางการครั้งแรกในเวทีโลกที่เมืองนาเปิลส์ประเทศอิตาลีครับ
ทำไมต้องเป็นอิตาลีคะ มีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
เพราะอิตาลีคือดินแดนแห่งส้มครับ โดยเฉพาะส้มจากแถบซิซิลีที่มีชื่อเสียงโด่งดัง และนี่คือการแปลงโฉมครั้งประวัติศาสตร์ของ Fanta
อ๋อ
เพราะในการเปิดตัวครั้งใหม่นี้ CocaCola ได้ทิ้งสูตรกากแอปเปิลและหางนมไปโดยสิ้นเชิง แล้วหันมาใช้ส้มแท้ๆจากอิตาลี เป็นวัตถุดิบหลักเป็นครั้งแรก
และนี่คือวินาทีที่ Fanta รสส้ม สีส้มสดใสที่คนทั่วโลกคุ้นเคยกันดี ได้ถือกำเนิดขึ้นมาอย่างเป็นทางการ
ใช่เลยครับ
ถ้าอย่างนั้นเราสามารถสรุปภาพใหญ่ของการเดินทางของ Fanta ได้ชัดเจนเลยว่า มันมีสองชาติกำเนิด
ครับ
ชาติกำเนิดแรกคือที่เยอรมนี เป็นเครื่องดื่มที่เกิดจากความจำเป็นและความขาดแคลนในยามสงคราม ส่วนชาติกำเนิดที่ 2 คือที่อิตาลี เป็นการเกิดใหม่ในฐานะผลิตภัณฑ์สำหรับผู้บริโภคในยุคหลังสงครามที่เปี่ยมด้วยความหวังและความสดใส
การปรับตัวครั้งใหญ่เลย
ใช่ค่ะ การตัดสินใจเปลี่ยนสูตรมาใช้ส้มที่อิตาลี ถือเป็นการปรับผลิตภัณฑ์ให้เข้ากับตลาดสากล และที่สำคัญคือมันเป็นการลบภาพลักษณ์ของเครื่องดื่มแห่งความจำเป็น มาสู่เครื่องดื่มเพื่อความสดชื่นและความสนุกสนานอย่างเต็มตัว
ใช่เลยครับ จากเครื่องดื่มสีเหลืองขุ่นที่ทำจากของเหลือทิ้งในเยอรมนี สู่เครื่องดื่มสีส้มสดใสที่ทำจากส้มที่ดีที่สุดของอิตาลี นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของการเดินทางอันน่าทึ่งของ Fanta ที่พิสูจน์ให้เราเห็นว่า บางครั้งวิกฤตที่มืดมนที่สุด ก็สามารถให้กำเนิดโอกาสที่สว่างไสวที่สุดได้ ด้วยพลังของสิ่งที่เรียกว่าจินตนาการ
เป็นเรื่องราวที่ให้บทเรียนลึกซึ้งมากค่ะ มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับสิ่งรอบตัว เรื่องราวของ Fanta ทำให้เราเห็นว่าเบื้องหลังผลิตภัณฑ์ที่เราเห็นจนชินตา อาจมีประวัติศาสตร์ที่ซับซ้อน และเรื่องราวการดิ้นรนของมนุษย์ซ่อนอยู่
ครับ
ก็เลยอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปขบคิดกันต่อนะคะว่า ถ้าวิกฤตการณ์ที่เลวร้ายอย่างสงครามโลก สามารถให้กำเนิดผลิตภัณฑ์ที่สร้างความสุขให้คนทั้งโลกอย่าง Fanta ได้แล้ว ในวิกฤตการณ์ที่เรากำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ มันอาจจะมี Fanta ของยุคเราซ่อนอยู่ รอให้ใครสักคนค้นพบและสร้างมันขึ้นมาอยู่หรือเปล่าคะ